ผมอะอัดคลิป
อืม
ตอบ Comment อันนั้นว่าแบบว่าถ้าถ้าถ้าจะพูดแบบนี้ก็มาพูดบอกกันตรงๆเลย
ค่ะ
มาบอกกันตรงๆเราจะได้คุยได้เคลียร์กันซึ่งซึ่งหน้ากันว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เออการที่มาแบบ Comment อย่างเงี้ยเราไม่มีโอกาสที่จะได้พูดอะไรนอกจากทำคลิปต่อไป
อืม
อืม
หรือว่าแล้วแต่ว่าพอหลังจากที่ผมทำคลิปออกไปเนี่ยคือด้วยความที่น่าจะเป็นระบบด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
คือเขาแบบว่าแจ้งเตือนมาว่าเราอะไปรังแกข่มเหงตอบ Comment อันนั้นอะมันขึ้นว่าเออคลิปคอนเทนต์เนี้ยเหมือนเป็นผมจำได้ขึ้นใจเลยว่ามันขึ้นว่ารังแกข่มเหง
อ
อืม
อ่าเป็นตัวไอ
ื
ที่มันเป็น
ม
Abuse
เตือน
อือๆ
ใช่ไหม
นะเตือนนะครับอ่า
ๆอา ๆ ๆค่ะ
อืม ๆ
มันมันอาจจะรุนแรงกว่า Comment เพราะว่า Comment มันเป็นแค่ตัวหนังสือ
อ๋
ค่ะ
ระบบอาจจะไม่ได้ตรวจจับอะไรแต่ของ
อ
อืม ๆ
เรามันเป็นคลิปไงอันนี้เราก็เข้าใจว่าเออเราอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่เราตอบกลับเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ๆ ค่ะ
อืม ๆ
มันก็เลยแจ้งเตือนมาแล้วสักพักไม่เกินไม่ถึงสี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
มันก็บินเลย
ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นก็ยอดสูง
อืม
ๆ ๆ ทั้งนั้นแปล
ใช่ครับ
อืม
ว่าทุกคนจะไม่สามารถเห็นคลิปเหล่านั้นได้อีกแม้แต่ตัวเราเหรอคะ?
ใช่ไม่ได้เห็นเลยผมก็ไม่เห็นครับพี่
โอ้โฮ